สวนบัวตะการำดำแหล่งน้ำ บัวงามหลาย บัวบานเปรียบหญิงชาย เรียนรอบรู้วิทยา บัวแย้วิไล อยู่ดำรุนสามวัยยังอยู่ในท่ามกลางศึกษา บัวตูมเบื้องต้น <coughs> เปรียบพ้นผิวชรา เปรียบดังพาลกา แรกเริ่มประเดิมเรียน สวนบัวนี้บ่มเด็กทั้งใหญ่เล็ก ให้เบิกบานกีฬาก็เชียร์วิชาก็ชากายสดใสใจมีธรรม กายสดใสใจมีธรรม สวนบัวตะการแน่เป็นอย่างแน่ คุณเหนือเสียเขี่ยวเข็นเข็นให้เรียน เรียนอบรมบ่มให้ดี ข้ามันกตัญญูไม่ลืม สวนบัวจะใช้ความรู้ให้ผาเสริฐศรีโรงเรียนสวนบัว เปรียบบัวราคี ดาบชื่นชีวิต ไม่ลืมสวนบัว สวนบัวนี้บ่มเด็กทั้งใหญ่เล็ก ให้เบิกบานกีฬาก็เชียววิชาก็ชากายสดใสใจมีธรรม กายสดใสใจมีธรรม